หลังจากที่หยุดทำงานไปสักพักนะครับ วันนี้เรากลับมากับโมงใหญ่ เป็นรถของสุภาพสตรีท่านหนึ่งครับ ภายในตกแต่งเรียบง่าย มีห้องน้ำ ออปชั่นค่อนข้างครบนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าข้างในผู้หญิงเขาออกแบบและทำยังไงครับไป ดูภายนอกก่อนนะครับ ภายนอกเป็นรถเดิมๆเลย จะมองไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นรถแคมป์ จะมีด้านข้างที่เห็นพัดลม ระบายอากาศของห้องน้ำนะครับ กับด้านบนที่เป็นแอร์ แอร์ overhead แอร์ไฮเออร์นะครับ ข้างใน มีระบบแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อยสามสิบ แอมป์นะครับ ติดแอร์หลังคาไฮเออร์ ข้างในมีห้องน้ำ อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าครับ อ่า เดี๋ยวให้ดู โดยรวมกันนะครับ ความเรียบง่าย ทำเรียบง่ายนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำง่ายๆนะ บอกไปก่อน อ่า เปิดไฟก่อน อ่านี่ ผมถ่ายตอนเช้านะครับ แสงอาจจะ เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง <coughs> ให้ดูโดยรวม เดี๋ยวผมให้ไล่ดูนะครับ เอ่ออะไรที่เป็น ของเดิมรถเขาก็พยายามเก็บไว้นะครับ ไม่ได้ปั้นไม้ ให้มันยังได้อารมณ์รถอยู่ ขึ้นมาเจอเคาน์เตอร์ครับ ตัวนี้ โต๊ะพับยกก็ มีกันทั่วไปนะครับ อ่า เคาน์เตอร์ตัวนี้มีลิ้นชัก สามตัว อ่านี้เป็นสาย power plug นะครับ อ่า ลิ้นชักสามตัว ด้านกลางตรงนี้เป็นระบบแบตเตอรี่นะครับ เป็นกล่อง อ่า สั่งทำเป็นกล่อง แบตไว้ตรงนี้เผื่ออยากจะย้ายยกหรือว่าเอาไปคันอื่นครับ ยกได้ แต่พออยู่ข้างในมันมองไม่เห็นนะ เพราะว่ามีฝาตู้ผมก็เลยติด ตัวนี้ให้อีกตัวหนึ่ง อ่า เป็นหน้าจอนะครับ เคาน์เตอร์ ส่วนด้านในมันยังเหลือเนื้อที่ว่างอยู่นะ ผมก็เลยเจาะ เก็บของยังดีกว่าไม่ได้เจาะนะครับ อ่า ยังเก็บของได้อีกหน่อยหนึ่ง ตรงนี้จริงๆที่เขาออกแบบมาเจ้าของรถนะครับ เผื่อนอนได้อีกคนนึงนะครับ ตรงนี้กว้างหกสิบ ยาวเมตรเจ็ดสิบครับ รถคอมพิวเตอร์มันกว้างเมตรเจ็ดสิบ ตรงนี้นอนได้คนหนึ่ง เขาก็เลยสั่งทำเบาะเพิ่มอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าผมไม่ได้เอามาตั้งครับ วางอยู่ข้างใน อ่า ตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ที่สามารถนอนได้นะครับ ถ้ากรณีมีคนไปด้วยเยอะๆ อ่า นอนได้อีกคนหนึ่ง ด้านหลังสีขาวมีไฟซ่อนให้นะครับ ด้านบนก็ อ่า ผมเปิดไฟก่อน อันนี้มี dimmer ให้ด้วย อ่า ด้านบนก็มีตู้ให้ครับ หนึ่งใบ เก็บของได้ระดับหนึ่ง อ่าเดี๋ยวให้ดูโดยรวมข้างหลังครับ ก็ สไตล์เดิมนะครับ แต่ว่าไม่น่าเบื่อสไตล์นี้ ดูละมุนตา อันนี้เป็น ผนังไม้นะครับ เพดานไม้ตัดกับเฟอร์สีขาว อ่าให้ดูครับอ่าเจ้าของรถผู้หญิงครับชอบโล่งๆ ก็เลย ขอให้ตีไม้แค่ขอบกระจก แล้วก็เว้นไว้เลยครับ อันนี้เป็นม่านเดิมของรถเขา แล้วก็ตีไล่ขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวมาดูต่อครับ พื้นก็เปลี่ยนนะครับ เป็นกระเบื้องยาง ลายไม้ ด้านนี้ตอนแรก จะทำเป็นซิงค์ล้างนะครับ อ่างล้างหน้าไปไปมา มีห้องน้ำแล้วก็เลยไม่เอาดีกว่าอ่าเอาเผื่อไปวางของ ด้านนี้จาก ปกติจะเป็นตู้เอ่อเป็นถังน้ำก็เป็น ตู้เก็บของไปเลย อ่ามีมีซิงค์ไว้มันก็สวยนะครับ แต่ว่าใช้งานจริงๆ เดินเข้าห้องน้ำเลยก็ได้ อันนี้ก็เป็นการผสมนะครับระหว่างเตียงสองแถวกับ lock and roll นะครับ ปกติ อันนี้ก็คือเป็นเตียงสองแถวนะครับ แต่ปกติเตียงสองแถวจะเป็นแผ่นเดียวยกออก แต่ตัวนี้โจทย์เขา มีแม่อายุเยอะครับ ไม่ชอบนั่งหน้ารถ อยากมานั่งข้างหลัง ก็เลยอยากให้มีที่พิงให้ก็เลย ให้ผมโมให้หน่อย ผมโมแผ่นกลาง อ่าเวลาใช้งานนะครับ อันนี้ผมถ่ายมือเดียวนะ ยกขึ้นมาปึ๊บ อ่าแค่นี้ครับ เวลาปรับ ปรับนั่ง ก็สามารถนั่งได้นะครับ นั่งได้คนหนึ่งหรือ ลูกสาวอยากจะมานอนข้างๆด้วยให้แม่นั่งตอนเดินทางก็ได้นะครับ แต่ก็ ไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ การเดินทางไม่มีเข็มขัด นิรภัยให้ แต่ก็ <laughs> ทำไงได้ครับ คนอายุเยอะเขาไม่ชอบนั่งหน้ารถ จะให้นั่งข้างหลังก็ต้องมีที่พิงให้เขานะครับ ด้านบน มีตู้ด้านซ้ายนะครับ ทำไว้ มีประตูสองบาน จริงๆเจ้าของรถเขาอยากได้ตู้ซ้ายขวานะครับ แต่ผมแนะนำว่ามันจะทำให้รถดูแน่นไปอึดอัด ก็เลยขอเป็นชั้นวาง ดีกว่าครับอ่ารถมันจะได้ดูไม่อึดอัดมาก ข้างหลังก็เป็นแอร์เดิมนะครับ แอร์เดิมรถผมก็ตีครอบไว้ให้ จะ service จะซ่อมแอร์รถก็เปิด ด้านใต้ได้เหมือนเดิมนะครับ ต้องทำช่องไว้ service นะครับ แอร์ยี่สิบสี่โวลต์อ่า ตัวครอบของ แอร์เขาเลยเขาจะยาวออกมาครับ แล้วมันติดตู้ผมก็เลย โยนทิ้งไปทำครอบไม้ให้ใหม่นะครับ อ่ามันจะได้เปิดได้ นี่ อ่านี่ครับ นี่ขนาดผมโมให้แล้วนะยังเปิดได้ไม่สุดนะครับ แต่ถ้าเป็นของเดิมยาวมายันขอบนี่นะครับ ก็จัดไปให้ ฟ้า เบาะเป็นเบาะผ้า ฟองน้ำสองนิ้วนะครับ เอ่อด้านใต้เตียงฝั่งนี้จะมีถังน้ำร้อยลิตรนะครับผู้หญิงอยากอาบน้ำเยอะ ขอขอถังใบ ห้าสิบลิตรสองใบเนี่ยครับเต็มนี่เลย ตรงนี้เก็บอะไรไม่ได้นะครับแต่ก็สามารถเปิดด้านบนนะครับผมทำฝาเปิดไว้ให้อ่าเผื่อวันหนึ่งอยากจะเปิด ก็ยกออกมาได้ครับเจอถังน้ำแต่เก็บของไม่ได้ละ ส่วนฝั่งนี้ก็เปิดได้ครับ เปิดฝายกมาด้านบนได้แต่ผมมองว่ามันลำบากครับเวลาจะเอาของ ก็เลยเพิ่ม อ่ามีช่องเก็บของตรงนี้ให้ อ่านี่ครับเป็นเตียงสองแถวนะครับ แวบ จนมาดู พระเอกของคันนี้ครับห้องน้ำ ห้องน้ำราคาประหยัดก็คือ เป็นงานไฟเบอร์ครับผมทำเป็นไฟเบอร์ไว้ให้ ข้างล่างเป็นถาดปลานะครับที่เขาชอบเอามาทำกัน ประตู อ่ะเดี๋ยวเปิดไฟก่อน อ่าพอเปิดไฟปุ๊บ อ่า ไฟติดพร้อมพัดลมดูดอากาศนะครับข้างล่าง แต่เห็นแต่ดูตำหนิก่อนนะอันนี้เป็นถาดปลานะครับที่ผมเอามา แปลงเป็นถาดอาบน้ำนะครับเจาะสะดือน้ำทิ้งให้ ไอ้ขาวๆนี่คือกาวตะปูนะครับ เพราะจริงๆแล้วจะมีแผ่นกันลื่นปูให้อีกอันหนึ่ง แต่ว่าสั่งแล้วยังไม่มา เดี๋ยว เจ้าของรถเอามาปูเองนะครับมัน แผ่นละไม่กี่บาทหลักสิบบาทนะครับ ก็เป็นในห้องน้ำ ใช้เป็นชักโครกเคลื่อนที่นะครับตั้งตัวหนึ่งเลย ถ่ายหนักถ่ายเบาเวลาจะอาบน้ำก็ ถ้าคนที่สูงเกินร้อยเจ็ด ประมาณร้อยหกสิบห้าครับต้องต้องนั่งอาบครับ แต่เจ้าของรถสูงแค่ร้อยหกสิบยืนอาบได้นะครับแต่เขาก็คงจะนั่งครับ นั่งอาบมีฝักบัวมีชั้นวางของให้ อ่าให้ดูนะครับ ห้องน้ำราคาหมื่นห้านะครับอันนี้มี ใต้ท้องก็มีถังเก็บ น้ำเสียให้ครับเวลาอาบ แต่ว่าถังไม่ใหญ่มากครับถังยี่สิบลิตรเวลา ถ้าไม่อยากให้มันเปียกพื้นเวลาไปจอดก็ ให้เก็บไว้ในถังครับไปไปถึงจุดไหนที่มันทิ้งได้ก็เปิดก๊อกทิ้งเอา อ่านี่ห้องน้ำหมื่นห้านะครับเฉพาะห้องน้ำอย่างเดียว อาจจะได้ประมาณนี้แต่ไม่มีชักโครกเคลื่อนที่ครับมันพันกว่าบาทเจ้าของรถไปซื้อเองได้นะครับไม่แพง อ่าประตูก็เลื่อนปิด อ่า โอเคครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังก่อน เดี๋ยวให้ดูมุมโดยรวมก่อนอ่านี่ครับ อ่าผู้หญิงออกแบบเรียบง่าย สบายตาถ่ายรูปสวยนะครับ อ๋ออันนี้มีชั้นให้ด้วยเขาขอเพิ่มมาหน่อยหนึ่ง อ่าด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับให้ดูจาก มุมจากด้านหลัง อ่า ขอย้ำอีกรอบนะครับสไตล์เรียบง่ายแต่ไม่ได้ทำง่ายๆนะครับ อ่าให้ดูข้างหลัง <coughs> และนี้ขอเพิ่มจุดอ่า ยู เอส บี กับที่จุดบุหรี่นะครับ เผื่อเพราะว่ารถคันนี้ไม่มีอินเวอร์เตอร์นะครับเขาไม่อยากได้ไฟสองร้อยยี่สิบ ใช้แค่ไฟยี่สิบสี่โวลต์เอามา run แอร์กับ step down มาเป็นสิบสองโวลต์เพื่อมาใช้งานชาร์จแบตเตอรี่ใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ ด้านนี้เจ้าของรถเขาจะติดโทรทัศน์นะครับ ของเขามีโทรทัศน์สิบสองโวลต์อยู่ ก็ให้เพิ่มที่จุดบุหรี่เอาไว้เสียบนะครับ ดูโทรทัศน์ตรงนี้ ข้อดีของ Rock and Roll ครับ สมมติเราจอดท้ายไปหาวิวก็นั่งเล่นตรงนี้ได้นะครับเวลาปรับนั่ง อ่าใต้เตียงฝั่งนี้ก็เป็นลิ้นชักนะครับ อ่าสองตอน อืม ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากนะครับเน้นใช้งานแล้วก็ดูเรียบง่าย ส่วนด้านนี้ เปิดมา ไม่มีอะไรครับถังน้ำตั้งแต่นี่ยาวไปนู่นเลยครับ ยาวเมตรแปดสิบห้านะครับเตียง นอนสบาย จุดเติมน้ำก็คือตอนนี้ผมมีสายยางไว้ให้ดึงสายยางมาเสียบก๊อก อ่าแค่นี้เองครับพอเสียบก๊อกเปิดน้ำเข้าไปเต็มเดี๋ยวอ่าลูกลอยตัดเองนะครับ ตอนนี้มีลูกลอยให้ด้วย มีห้องน้ำในรถแต่ท้ายรถก็อยากจะมีเอาไว้ล้างมือล้างไม้นะครับหรือว่าบางที อาจจะมายืนอาบท้ายรถก็มีฝักบัวให้อีกตัวหนึ่ง อ่า ให้ดูอีกทีครับ เป็นไงครับผู้หญิง เกือบจะทั้งหมดนะครับผู้หญิงเขาเป็นคนออกแบบคิดแล้วก็ค่อยๆทำกันมานะครับ มีผมแต่งเติมเอาไปให้บ้างแนะนำบ้างนะครับ ให้ดูอีกที อ่าเป็นไง โอเคครับ ช่วงนี้ก็กลับมารับงานนะครับแต่ว่าจะรับจำกัดแค่เดือนละสองคันนะครับ เดือนนี้มีคันนี้กับคันนี้ไปคันนี้ก็มีห้องน้ำเหมือนกัน เป็นหัวจรวดหลังคาสูงนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมารีวิวให้ดูมีห้องน้ำเหมือนกันแต่ว่าจะได้ เล็กกว่านี้นะครับ ลำดับถัดไปก็จะเป็นคันนู้นกับอีกคันหนึ่งทำ คู่กันนะครับเดือนละสองคัน ยังไงคันต่อไป จะเป็นรูปแบบไหนฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ